มาเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดพิชิตโค้ดอยู่กับพี่น็อตและห้อง Coding Mission ครับ รายการสนุกๆที่จะให้น้องๆมาถอดรหัสทางความคิดพิชิตปัญหาสุดท้าทายกันนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างกับการคิดแบบ coding สนุกใช่ไหมล่ะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้พี่น็อตรู้อยู่แล้วแหละว่าน้องๆกำลังใจจดใจจ่อเลยกับการคิดแบบ coding เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นด้วยการไปเฉลยเกมพิชิตโค้ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันดูว่าเจ้ากระรอกเนี่ยจะสามารถรักษาระฆังชิงช้าอันเก่าแก่เอาไว้ได้หรือไม่ เชิญครับ
เกมพิชิตCode สัปดาห์ที่แล้วมีอยู่ว่า โพรงต้นไม้ใหญ่ร้อยคนโอบด้านในเป็นดินแดนของเหล่ากระรอกน้อยใหญ่ในทุกๆเช้าและเย็นจะมีการบอกเวลาเพื่อเรียกทุกตัวมาทานข้าวร่วมกันด้วยระฆังชิงช้าระโยงระยางที่มีกระดิ่งอยู่ด้านบน ในวันนี้เหล่ากระรอกมีการประชุมกันว่าระฆังชิงช้าเก่าแก่นี้เริ่มจะโอนเอ็นไม่แข็งแรงถ้ามีเสาไหนล้มลงเสาอื่นๆก็จะล้มตามไปด้วยแต่เสาไม้ที่หามาเปลี่ยนได้ในตอนนี้มีเพียงต้นเดียวเท่านั้นทำให้เหล่ากระรอกต้องปรึกษากันว่าควรจะเปลี่ยนเสาต้นไหนก่อนจนสรุปได้ว่าต้องเปลี่ยนเสาต้นที่รับน้ำหนักมากที่สุดก่อนระฆังชิงช้าจึงจะไม่พังทลายลงมา น้องๆลองช่วยเหล่ากระรอกดูกันหน่อยสิว่าเสาของระฆังชิงช้าต้นไหนที่รับน้ำหนักมากที่สุด เฉลยเสาของระฆังชิงช้าที่รับน้ำหนักมากที่สุดก็คือเสา H โดยรับน้ำหนักของระฆังชิงช้าทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนั่นเองโดยการคิดพิชิตเกมนี้นั้นใช้ทักษะการแตกย่อยปัญหาดูทีละเสาว่าเสานั้นๆรับน้ำหนักของระฆังชิงช้าทั้งหมดกี่ตัวแค่นี้ก็รู้แล้วว่าต้องเปลี่ยนเสาต้นไหนเพื่อให้ระฆังชิงช้าไม่พังทลายลงมา
ในที่สุดนะครับเราก็สามารถรักษาระฆังชิงช้าเก่าแก่ในดินแดนกระรอกได้สำเร็จดีใจด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ตอบถูกเห็นไหมล่ะพอเวลาเรามีปัญหาใหญ่ๆเนี่ยเราก็คิดแก้ปัญหากันไม่ออกสักทีแต่พอเราเริ่มแตกย่อยปัญหามาเป็นปัญหาย่อยๆเล็กๆปุ๊บทีนี้ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับการแก้ปัญหาเอาเป็นว่าตอนนี้ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับกับโจทย์เกมพิชิตCode ประจำสัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าโจทย์นี้จะเป็นยังไงบ้างเชิญจ้า
เกมพิชิตโค้ดประจำสัปดาห์ณบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กของลูกหมูสามพี่น้องอูดอีทอาร์ตทั้งสามอยู่กันอย่างสงบสุขมาช้านานแต่ปีนี้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมใหญ่พัดพาเหล่าลูกหมูออกมาจากบ้านแสนสุขที่เกาะไว้ได้เพียงขอนไม้แล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดหลุดลอยออกมาจนไหลลงสู่แม่น้ำสาละวน แม่น้ำสายนี้มีทิศทางน้ำบังคับให้เหล่าลูกหมูที่เกาะขอนไม้อยู่ต้องเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เจอทางน้ำที่แยกไปทางขวาแต่เมื่อถึงสี่แยกกระแสน้ำจะเปลี่ยนฝั่งพัดเหล่าลูกหมูให้ต้องเลี้ยวไปทางซ้าย ที่สุดปลายน้ำแต่ละเส้นมีกระท่อมที่สร้างจากวัสดุที่แตกต่างกันกว่าจะถึงปลายน้ำก็เป็นเวลาค่ำลูกหมูสามพี่น้องที่ถูกกระแสน้ำพัดมาจนเหนื่อยล้าตัดสินใจพักค้างคืนที่บ้านปลายน้ำที่น้ำพัดถึงก่อนจะเดินทางกลับไปซ่อมแซมบ้านในวันรุ่งขึ้นเอาละน้องๆมาช่วยกันหาทีว่าบ้านปลายน้ำหลังไหนที่ลูกหมูสามพี่น้องจะต้องไปพักในคืนนี้กันนะ
ลูกหมูสามตัวที่เหนื่อยล้าท้ายที่สุดแล้วจะได้พักบ้านหลังไหนกันนะโอ้ยตื่นเต้นจังเลยเอาเป็นว่าน้องๆคนไหนที่คิดคำตอบออกแล้วนะครับผมไปเจอกันได้เลยใน Facebook Fanpage ครับผมตอบคำถามกันเข้ามาเรามีเวลาหนึ่งสัปดาห์คนที่ตอบถูกนะครับพี่น็อตมีรางวัลให้ทั้งหมดสามรางวัลแต่ตอนนี้นี่ห้อง Coding Mission รอพร้อมอยู่แล้วครับกับโจทย์ mission ประจำวันนี้ครับ ภารกิจเก็บดอกไม้ห้อง Coding Mission วันนี้เป็นสวนสวยที่นอกจากจะจำหน่ายดอกไม้แล้วก็ยังจัดสวนให้เป็นจุดถ่ายรูปมีลูกค้าแวะเวียนกันมาอยู่เป็นประจำแต่เมื่อมีออเดอร์ดอกไม้ล็อตใหญ่เข้ามาปัญหาก็คือจะเก็บดอกไม้ยังไงให้สวนยังคงสวยอยู่ ภารกิจของน้องๆในวันนี้จึงต้องมาช่วยกันหาเส้นทางที่สามารถเก็บดอกไม้ให้ได้เยอะที่สุดโดยแต่ละเส้นทางจะมีรางดอกไม้ที่มีจำนวนดอกไม้ไม่เท่ากันและต้องเดินตามเงื่อนไขดังนี้เท่านั้น รางที่มีจำนวนดอกไม้ในรางเพียงดอกเดียวน้องๆจะไม่สามารถเก็บได้แต่จะเดินได้หนึ่งก้าว ส่วนรางอื่นๆที่มีดอกไม้มากกว่าหนึ่งดอกก็จะสามารถเก็บดอกไม้ได้หนึ่งดอกแล้วก้าวเดินได้ตามจำนวนดอกไม้ที่เหลืออยู่ในรางน้องๆมีเวลาในการทำภารกิจเก็บดอกไม้นี้เพียงสิบนาทีเท่านั้นทางไหนกันนะที่จะเก็บดอกไม้ได้เยอะที่สุด พวกเราครับปรบมือต้อนรับ coder ทั้งสามคน มาแล้วตอนนี้แนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อออยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนราชบำรุงธรรม จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอ้กาญจนบุรีออกจากบ้านมาตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
ค่ะ ตีสามค่ะ
ตีสามครับ
ตีสามแสดงว่าต้องตื่นตั้งแต่ตีสองเลยสิง่วงไหมเนี่ย
ไม่ง่วงค่ะ
แต่พี่ง่วงแหมล้อเล่นล้อเล่นนี่เอากำไรอะไรมาครับเนี่ย
ตะกร้าค่ะ
ตะกร้าตะกร้าอะไรอ่ะ
ตะกร้าใส่ดอกไม้ค่ะ
ใส่ดอกไม้แสดงว่าภารกิจของเราน้องๆรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เกี่ยวกับการเก็บดอกไม้
ค่ะ
ครับ
โอ้ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่อยู่ที่บ้านได้แบบช่วยคุณพ่อคุณแม่แบบไปเก็บดอกไม้ในสวนหรือว่าไปซื้อดอกไม้อะไรแบบนี้บ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยเอาดอกไม้มาทำอะไรค่ะ
เหรอคะปลูกต้นไม้ไหม
ปลูกค่ะ
ตัดต้นไม้ไหม
ไม่ค่ะ
ดีมากอ่าถามถึงความมั่นใจหน่อยว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการพิชิตภารกิจของเราในวันนี้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เยี่ยมมากๆนี่คือเด็กรุ่นใหม่ครับมีความคิดสร้างสรรค์ทันสมัยและเป็นระบบอยู่แล้วพวกเราครับตอนนี้ได้เวลา
คิดพิชิต
ลุยเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราจดให้
โอเค โอเค
เดี๋ยวเราจดอะไรให้
ที่เขาบอกว่าถ้าเจอดอกไม้ดอกหนึ่งห้ามเก็บต้องเดินไปอีกช่องหนึ่งก่อนแล้วเราจะเดินจำนวนดอกไม้ที่เหลือ
ใช่
เราต้องดูก่อนว่าเส้นทางมีกี่เส้นทาง
อ่ะ
ต้องไปเส้นทางแรก
หนึ่ง
แล้วก็
ก่อนเลย
สอง สาม สี่เส้นทาง
หนึ่ง
เราต้องเขียนสี่ช่องแล้วก็เดินไป
ใช่ แล้วก็ต้องเอาตุ๊กตาอันเนี้ย
เราต้องเดินไปหนึ่งช่องครับ
แล้วก็ ใช่
อันนี้เก็บได้หนึ่ง
แล้วก็ได้
อันนี้
ดอก
หนึ่ง
มีสองดอกได้หนึ่งดอกครับ ดอกเลือหนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง
อันนี้
อันนี้เก็บไม่ได้แล้วก็เดินพี่ แล้วก็เดินพี่ แล้วก็เก็บได้อีก
อันนี้ได้หนึ่ง
เรือหนึ่ง
หนึ่ง
ดอก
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 เรือหนึ่งดอกเดินไปข้างหน้าหนึ่งอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ได้อีกหนึ่งดอกใช่ไหม
อืมเรือหนึ่งดอกเราเดินต่อ
อันนี้เราได้
อันนี้มีสามดอกเราเก็บได้ดอกเดียว
อันนี้เราได้หนึ่งดอก
เหลือ
เราเดินไปสองดอก
สองช่องหนึ่งสอง
เก็บไม่ได้ เราต้องปีก
เก็บไม่ได้เดิน
แล้วก็เก็บได้อีกหนึ่ง
อันนั้นได้กี่ดอกอ่ะ
หกดอก
เราต้องเอาดอกไม้คืนก่อน
พลอยเราก็ยังไม่ต้องเก็บก่อนก็ได้เราก็จดไปก่อน
อืมเราก็จดไปก่อนค่อยเก็บ เราได้ไม่ต้องเสียเวลา
ต่อไปอันนี้หนึ่งดอกไม่ได้
หนึ่งดอก เดินไปข้างหน้าหนึ่งดอก
ได้หนึ่งดอก
อันนี้ได้หนึ่งดอกแล้ว
ได้หนึ่งดอกเฮ้ยอย่าไปอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
แล้วก็ไปอีก
คือ
ไม่ได้ ก็ไปอีกไม่ได้
ก็ แล้วก็มาช่องนี้ทางนี้ไปแล้ว
เรา เราเรากันต้องช่องนี้ก่อนเราต้องเดินทางนี้
เออ
ได้หนึ่ง
เราได้หนึ่งดอก
หนึ่งดอก อันนี้ได้หนึ่งดอก
ปึ๊บได้หนึ่งดอก
ได้หนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งช่อง เอาละครับ หนึ่งดอก เหลืออีกดอกหนึ่ง หนึ่งดอก
อันนี้เดินได้สองช่อง
หนึ่งสอง
อันนี้เก็บได้อีกหนึ่งดอก
หนึ่งดอก
โอ้ช่องไหน ก็ไปช่องนี้
ช่องนี้ มีดอกเดียวเราเดินไปอีกหนึ่งดอก ได้หนึ่งดอก มีเหลือหนึ่งดอกเดินไปหนึ่งดอก
เดินไปไม่ได้แล้วก็ไปอีก ไป
เราไปทางนี้ก่อนไหม
ก็ไปทางนี้ไปทางนี้ไง
ไปทางนี้ไปทางนู้น
แล้วก็ หนึ่งดอก
อันนี้
แล้วก็เหลือดอกหนึ่งเดินไปอีกหนึ่งดอก
อันนั้นได้หนึ่งดอกเหมือนกัน
ได้ดอกหนึ่ง
ได้แล้ว
เก้าเหรอ มีดอกหนึ่งเดินไปอีกหนึ่งดอก ได้ดอกหนึ่ง เหลือหนึ่งดอกเดินไปอีกหนึ่งดอก
เสร็จแล้ว
อันนี้ได้หนึ่งดอกและเดินอีกสามช่อง
สาม พลอยทำต่อ
สองสาม
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งดอก
เจ็ดอันนี้ได้เจ็ด
อ่ะต่อ
อืม
ต่อไปต่อไปช่องนี้
มา
มีดอกไม้ดอกเดียวเดินไปหนึ่งดอก ได้หนึ่งดอก เดินไปหนึ่งดอกใช่ปะ
เออแล้วก็
ได้หนึ่งดอก
หนึ่งหนึ่งดอกก็เดินไปอีก
เดินไปอีก
แล้วก็ได้หนึ่งดอก
เดินไปสามช่องดู
เดินไปอีกสามช่อง
หนึ่งสองสามช่องนี้มีสี่สี่ดอก
หนึ่งสองสาม ช่องนี้มีสี่ดอก
เก็บได้ดอกเดียว
หนึ่งดอกแล้วก็เดินอีกสามช่อง
เคยหนึ่งกับเดินไปสาม
หนึ่งสองสามได้สี่ดอก
มีสี่ดอกแล้วก็ได้หนึ่งเดินอีกสาม
ได้หนึ่ง เดินไปอีกสาม
หนึ่ง
สอง
สองสามเก็บได้หนึ่งดอก
ได้หนึ่งดอก
ช่องที่สามไปได้เยอะสุดแล้วก็เก็บช่องที่สามเลย
ช่อง
ช่องที่สามช่องช่องนี้ใช่ไหม
นี้อืม
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ หนึ่ง
หนึ่ง ไม่ได้
ก็ไม่
สอง
หนึ่งแล้วก็ไปอีกอีกสอง
อ้าวหยุดเวลาก่อนแป๊บหนึ่งครับเด็กๆโอ้กำลังนับเลยไหมฮะหยุดเลยหยุดเลยทันทีนี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้ได้เส้นทางไหนกันบ้างแล้วครับ
ได้เส้นทางที่สามค่ะที่เส้นทางที่สามเป็นเส้นทางที่เยอะสุดค่ะ
คือทางไหนอะเส้นทางที่สามอะ
คือทางนี้ค่ะ
เส้นทางนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ อ้าวลองดูดีๆแล้วกันพี่น็อตย้ำว่าอย่างนี้นะครับช้าๆชัดๆค่อยๆคิดค่อยๆนับ นะ มันอาจจะมีอะไรที่ถูกต้องแล้วหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดอยู่นิดหน่อยโอเค
ครับ
เวลาเดินต่อครับ
เท่าไหร่หรอ
สาม
ลืมเลย
สี่สี่แล้ว
สี่แล้วหนึ่งสองสามสี่ได้
เธอเราว่าถ้าเขียนหนึ่งสองสามสี่เราจะจำเส้นทางไม่ได้เราเราต้องเขียน
ตัวภาษาอังกฤษที่เขามีให้
อ๋อ A ถึง C แล้วก็อะไรอีกอะ
เส้นทางที่สอง A ไป D
A ไป D อะ
เส้นทางที่สาม B ไป E
B ไป E
เส้นทางที่สี่ B ไป F
B ไป F เราลองทวนตั้งแต่แรกเลยไหมยังไม่ต้องเขียนรวมเฮ้ยลบมาเลยก็ได้ ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บดอกไม้ได้ดอกหนึ่งก็เดินหน้าไปอีกหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีดอกไม้หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้สองดอก
เก็บได้
เก็บได้หนึ่งดอก แล้วก็เดินไปอีกหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้สองดอก
เก็บได้หนึ่งดอก
เก็บไปหนึ่งดอก แล้วก็เดินไปอีกหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สามดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสองช่อง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองช่องนี้
มีดอกไม้อยู่สองดอก
สองดอก
เก็บได้หนึ่งดอก
โอเค
เออแค่นี้แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วต่อไป
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเก็บ เก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่องได้หนึ่งดอก
เก็บไม่ได้
ช่องนี้
ช่องนี้ มีดอกไม้หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลย
เดินไปหนึ่งช่อง
เดินไปหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีอยู่ดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง เส้นนี้
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้ดอกหนึ่ง
หลังจากที่น้องๆมาทวนนะครับผมตอนนี้เหมือนจะมาในทิศทางที่ถูกต้องกันแล้วเอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้วน้องๆจะสามารถพิชิตภารกิจได้สำเร็จหรือเปล่าเชิญครับ
เอ้ยเดินเดินไปหนึ่งช่องเก็บได้หนึ่งดอก
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สามดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสองช่องหนึ่งสอง ช่องนี้มีดอกไม้สองดอกเก็บได้ดอกเดียว
หกดอก
ต่อไปช่องที่สาม
B ไป E นะ
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองช่องเก็บได้ดอกหนึ่งเดินไปหนึ่งช่อง
เก็บได้หนึ่งดอก
ช่อง ช่องนี้มีดอกไม้หนึ่งช่องเก็บไม่ได้เลยเดินมาหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเดินเก็บหนึ่งดอกเดินไปหนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีดอกไม้สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอก เก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสามช่องหนึ่งสองสามช่องนี้มีดอกไม้สองช่องเก็บได้หนึ่งดอก เดี๋ยวมาไม่ได้ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
ต่อไปช่องนี้ช่องที่สี่
B ไป F
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง
เก็บได้หนึ่งดอก
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอก เก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีดอกไม้สองดอกเก็บหนึ่งดอกเดินหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสามช่องหนึ่งสองสาม
สามตรงนั้นมี
ช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสามช่อง หนึ่งสองสาม ช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสามช่อง หนึ่งสองสาม เก็บได้หนึ่งดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกดอก
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทวนช่อง B ถึง E
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเก็บได้เก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง
โอเค
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง
ถูกต้อง
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่องอุ๊ย ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปอีกหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้สองดอกเก็บได้หนึ่งดอก
เก็บได้หนึ่งดอกเดินไปอีกหนึ่งช่อง
เดินไปหนึ่งช่อง
โอเค
ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง
ช่องนี้มีดอกไม้สองดอกเก็บหนึ่งดอกเดินมาหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสามหนึ่งสองสาม แล้วก็ช่องนี้มีดอกไม้สองช่องเก็บไปดอกหนึ่ง
โอเคถูกมาทวน A ถึง D ก็ได้
เอ๊ะยังเดียว
ช่องแรกมีดอกไม้อยู่หนึ่ง ดอกเก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง ลบไม่หมดเลย
ช่องนี้นะ
อืมได้หนึ่งดอกแล้ว ช่องนี้ดอกไม้หนึ่งดอก เก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลยเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้ดอกหนึ่งช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปหนึ่งช่อง ช่องนี้มีมีดอกไม้อยู่สามดอกเก็บได้หนึ่งดอกเดินไปสองช่องช่องนี้มีดอกไม้อยู่สองดอกเก็บได้หนึ่งดอก
ตอนแรกช่องนี้พอได้ห้าใช่ไหม
คือหก
นี่เหรอ ช่องอาจจะเป็นช่องนี้ก็ได้ที่ลงไปเยอะๆเนี่ย
เออ
ช่องนี้อ่ะเอาไปเจ้าเหมือนเดิมช่องนี้
ช่อง B ถึงช่อง F เออช่องนี้น่าใช่
หนึ่งสองช่องช่องนี้ เก็บไม่ได้เลยเดี๋ยวมาช่องนี้ช่องนี้มีดอกไม้สองดอกเก็บได้หนึ่งดอก ช่องนี้มีดอกไม้หนึ่งดอกเก็บไม่ได้เลยช่องนี้มีดอกไม้สองดอกเก็บได้หนึ่งดอกช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอก หนึ่งสองสามช่องมีดอกช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอกหนึ่งสองสามช่องนี้มีดอกไม้สี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอกหนึ่งสองสามช่องนี้มีดอกไม้หนึ่งดอกสองดอกได้หนึ่ง
เฮ้ย มันมาอย่างนี้ป่ะ หนึ่งสองสาม เริ่มมาเองนี้แหละ
มาอย่างนี้เลย จะไปนี้ทำไมล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็หก
เออเราว่าช่องนี้แหละ
อืม
ช่อง
B ถึง E
B ถึง E
อ่าปรบมือให้กับน้องๆหน่อย มาแล้วโอ้ยทำภารกิจเสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าไหนคำตอบของเราเป็นยังไงครับขอดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
สรุปก็คือตอบมาเป็นแบบนี้ทั้งห้ามีทั้งหกมีทั้งเจ็ดแล้วก็มีทั้งหกแต่สิ่งที่เราตอบก็คือ B ถึง E ได้เจ็ดใช่ไหมครับเอาจริงมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจใช่ไหมครับผมอ่ะไม่เป็นไรยังไม่เฉลยขอดูแนวคิดหน่อยครับว่าวิธีคิดที่น้องๆตอบมาว่าแถว B ถึง E ได้เจ็ดเนี่ย เป็นยังไง
อันดับแรกนะครับเราต้องดูเส้นทางก่อนครับ
ครับ
และทีนี้เราก็ไม่ต้องเก็บดอกไม้ครับทดไว้ก่อนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการเล่นเกม
นี่ก็คือการทดใช่ไหมครับอ๋อแล้วไงต่อครับ
ครับ
แล้วก็เราต้องสังเกตเขาว่ามีกี่ทางเราจะได้คิดอย่างถูกวิธีค่ะ
อืม
และเราก็สรุปผลเสร็จแล้วก็ทวนค่ะ
โอเคสรุปผลเสร็จแล้วก็ทวนแต่พี่น็อตเห็นว่าทวนกันไปหลายรอบมากทวนแล้วรอบนึงเอาผิดเริ่มใหม่ทวนแล้วผิดเริ่มใหม่พี่น็อตสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกน้องๆเขียนเป็นแบบแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็น A ถึง C A ถึง D B ถึง E B ถึง F อะครับ
เพราะว่าเราจะได้ไม่งงกับเส้นทางค่ะ
อืมตอนแรกเห็นว่าเขียนแบบนั้นแล้วงงใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ดีมากๆเลยอ้าวท้ายที่สุดแล้วเป็น B ถึง E เดี๋ยวเรามาลองนับกันดูก่อน ว่า B ถึง E เนี่ยเจ็ดจริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับลองทำซิแถว B ถึง E ทำยังไงครับ
ช่องที่หนึ่งครับมี
ครับผม
มีดอกไม้อยู่ดอกเดียวครับเก็บไม่ได้เลยเดินหนึ่งช่องครับ
ครับ ครับผม
ได้หนึ่งดอกครับ
อ่าพี่น้องขอเก็บนะ
ครับ
นึบหนึ่งดอกใส่ตะกร้าไว้
มีมีดอกไม้ดอกเดียวเดินได้หนึ่งช่องครับ
ครับผม
อันนี้เก็บไม่ได้ค่ะเพราะว่าพี่แค่ดอกเดียวค่ะ
โอเค
แล้วก็ได้มีอีกหนึ่งช่องค่ะ
ครับ
ดอกนี้เก็บได้หนึ่งดอกค่ะ
โอเคเอาดอกสีอะไรดี
อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
สีไหนก็ได้เนาะเท่ากันเอามาแล้วอีกหนึ่งดอก
ก็เดินไปอีกหนึ่งช่องค่ะ
ครับผม
แล้วก็เก็บดอกไม้ได้อีกหนึ่งดอกค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะอ่าโอเคเก็บนะครับมาหนึ่งดอก
แล้วก็เดินอีกหนึ่งช่องค่ะ
เก็บได้ไหม
เก็บได้อีกหนึ่งดอกค่ะ
เก็บได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเก็บนะครับปึ๊บ
อีกช่องหนึ่งค่ะ ช่องนี้มีสองดอก เก็บได้หนึ่งดอกค่ะ
โอเคขอเก็บหนึ่งดอกนะครับปึ๊บ
ช่องนี้ช่องนี้นะคะมีสี่ดอกเก็บได้หนึ่งดอกค่ะเดินไปอีกสามช่องค่ะ
โอเคเก็บให้หนึ่งดอกใส่ตะกร้าให้หน่อยครับ ปึ๊บโอเคมา
ช่องนี้ค่ะเหลือสามดอกเดินได้อีกสามช่องค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ค่ะแล้วก็
ช่องสุดท้าย
ช่องนี้มีสองดอกค่ะเก็บได้หนึ่งดอกค่ะ
โอเค เอาละ ในตะกร้าจะมีทั้งหมดกี่ดอกเจ็ดดอกเหมือนที่น้องๆเขียนมาหรือเปล่านะครับดอกที่
หนึ่ง
ดอกที่
สอง
ดอกที่
สาม
สี่
สี่ ห้า
ดอกที่
หก
ดอกที่
เจ็ด
เอ้ยไม่มีแล้วอ่ะ อ้าว เฮ้ยแอบดูแอบดูแอบดูยังมีอยู่ดอกที่
เจ็ด
แล้วก็ดอกที่ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอ่ะสรุปว่าเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอามาดูป้ายเฉลยกันนะครับว่าจะเป็นเจ็ดดอก อย่างที่น้องๆบอกหรือเปล่าเจ็ดไหมครับ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดไหมครับ
เจ็ดค่ะ
มาหนึ่ง สอง สามฮึบ เจ็ดดอกถูกต้องนะครับโอ้โห ภารกิจนี้น้องๆเริ่มต้นโดยดูก่อนว่ามีกี่เส้นทางที่สามารถไปเก็บดอกไม้ได้แล้วไล่เดินไปเก็บดอกไม้ตามเงื่อนไขทีละเส้นทางแต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นทดไว้บนกระดานก่อนเพื่อประหยัดเวลาระหว่างทำภารกิจก็เกิดความสับสนจากเส้นทางที่ทดไว้เป็นตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ว่าหมายเลขไหนเลี้ยวไปทางไหนกันแน่น้องๆจึงเปลี่ยนเป็นตัวอักษร A ถึง F ในแต่ละเส้นทางเพื่อให้มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเมื่อสรุปจำนวนดอกไม้รวมของแต่ละเส้นทางแล้วทวนความถูกต้องอย่างรอบคอบในที่สุดก็หาเส้นทางและจำนวนดอกไม้ที่ถูกต้องมากที่สุดออกมาได้โอ้โห เรียกว่าทำงานกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดถี่ถ้วนรู้จักแก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆสุดยอดไปเลยครับสนุกไหมเกมของเราในวันนี้
สนุกครับ
เกมนี้สนุกมากเลยค่ะ
จริงป่ะ
เพราะว่าทำให้เราได้คิดค่ะ
เหรอ
คิดและวิเคราะห์ค่ะ
ครับและโจทย์มันท้าทายดีด้วยครับ
เหรอให้มาอีกมาไหมครับ
มาค่ะ
มาครับ
แต่ต้องตื่นตีสองนะไหวเปล่า
ไหวค่ะ
เออน่ารักมากๆเลยนะครับผมจริงๆแล้วพี่น็อตต้องบอกแบบนี้ว่าน้องๆสามารถเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะ
ครับ
อย่างตัวอย่างแรกก็คือเวลาที่อย่างมาจากกาญจนบุรีได้สังเกตไหมครับว่าแยกไฟแดงต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็จะบอกว่าต้องไฟแดงห้าวินาทีบางแยกบอกหกสิบวินาทีสังเกตไหมว่าจริงๆแล้วทำไมมันถึงไม่เท่ากัน
เพราะว่ารถข้างหลังที่จะมานี่ก็จะมา จอดหยุดหยุดได้เหมือนกันค่ะ จะไม่เอาเปรียบกันค่ะ
โอ้จริงๆแล้วเหตุผลเหมือนกับที่น้องบอกเลยก็คือแต่ละแยกแต่ละไฟแดงเนี่ยบางทีรถเยอะรถน้อยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งแยกตามสถานการณ์นั่นเองนะครับผมหรือว่าเวลาที่เราไปซื้อเครื่องดื่มเคยเห็นไหมว่าเวลาร้านขายเครื่องดื่มบางร้านเนี่ยก็จะมีทั้งขายทั้งร้อนขายทั้งเย็นอย่างมาซื้อแบบชาร้อนต้องใส่น้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำร้อนค่ะ
อ่าแล้วถ้าซื้อแบบชาเย็นต้องใส่น้ำแข็งไหม
ใส่ค่ะ
อ่าเหมือนกันเลยครับผมนั่นก็คือเพื่อความอร่อยนั่นเองแล้วแต่สถานการณ์เอาละครับน้องๆทางบ้านครับนี่คือการแก้ปัญหาแบบ coding นะครับแล้วก็การคิดเชิงคำนวณนะครับน้องๆสามารถเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าพวกเราทุกคนนะครับผมมีอาวุธเป็นของตัวเองอยู่แล้วนั่นก็คือความคิดของเรานั่นเองครับมันฝึกฝนมันวางแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไม่ว่าโจทย์ไหนมาก็สามารถพิชิตได้ทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
คิดพิชิต
โค้ดไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายกับกาญจนบุรี
ตอนแรกที่เข้ามาเห็นเกมเลยหนูรู้สึกว่าเกมน่าจะยากค่ะ
หนูรู้สึกสนุก <laughs> ตอนแรกก็คิดว่ายากค่ะ คิดว่าน่าจะทำไม่ได้ค่ะ
ผมเจอปัญหาว่าเราไม่รู้ครับว่าเส้นทางไหนมันถูกหรือผิดครับ
ตอนแรกมั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ค่ะ แล้วพอเฉลยออกมามั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ
เกมนี้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เรียนรู้การแก้ปัญหาค่ะ
สนุกมากครับ
สนุกมาก
เยี่ยมไปเลย